สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆชาว YouTube ครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษ นี้ได้มาเยี่ยมเยือนทีมงาน ดึงด่วนสดครับ ทีมงานดึงด่วนสดนะ เนี่ยย้ายบ่อครับ บ่อนี้หมดละ แมคโครก็เป็นเจ้าโกเบโกครับ SK120-1 มาร์คทรีครับ อันนี้ไฟฟ้าครบนะ ได้ยินแว่วๆว่าเจ้าของเขาจะขายอยู่นะ ไฟฟ้าเต็มทุกระบบนะคันนี้ เร็วมาก โซ่ใหม่นะคันนี้เหลืองอ๋อยเลย ได้ยินแว่วๆว่าจะขายนะ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวจะลองรีวิวสภาพเบื้องต้นให้ดูก่อน เทรลเลอร์ก็เป็นมิตซูเวหลงครับ 10 สปีด 195 ดูนะสดส่งเขาทรงยังดีครับทรงนี้ ทรงดี ไปแล้วครับ ย้ายบ่อก่อน ตัวดงตัวเดินก็เงียบดีครับแรงดี เร็วนะ บุ้งกี5 ฟันนะครับเนี่ย บูมมีปะหนึ่งแผลนะแต่เป็นเรื่องปกติของเจ้ามัคครีครับ บูมเขาจะชอบล้าวแบบเนี้ย ถ้าคนเล่นมัคครีจะรู้ดีครับ ทีมงานดึงด่วนสดนะ เป็นที่บ้านทีมงานในแถวบ้านครับ เพราะว่าคันนี้รถยังโอเคนะยังสวยอยู่ ลวดทรงบอดี้ยังสวย แต่รถมันยังไม่ได้ล้างครับ รถรุ่นนี้ก็ใช้เป็นเครื่องยอดฮิตครับเป็นเครื่อง Isuzu CBD 1 Turbo ปั๊ม K3V 63 เป็นรถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นพิมพ์นิยมเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นซีเรียนสูงนะเป็นตัวเดินน้ำมันและสายตัวเดินน้ำมัน Mark 3มีซีเรียนต่ำซีเรียนสูงนะ ถ้าซีเรียนต่ำหน้าจอจะสูงแล้วก็ตัวเดินจะเป็นตัวเดินสายครับ แต่ถ้าเป็นซีเรียนสูงนี่จะเป็น เขาเรียกจอต่ำแล้วก็เป็นตัวเดินน้ำมันนะ หางก็ใช้เป็นหางรถเกี่ยวนะแต่น่าจะแอนละมัน ขึ้นแมคโครแล้วมันชอบแอนครับแมคโครมันหนัก ไม่เหมือนรถเกี่ยว รถรุ่นนี้ก็น้ำหนักอยู่ประมาณ11 ตัน 500นะ คนขับก็เป็นลุงผมเองครับญาติๆกัน วันนี้ก็ขับรถฝีมือนะครับลอกไล่นาในเนียนกิ๊บเลย ขับรถมานานแล้ว เดินขึ้นสบายๆเลยครับ ตัวเดินแรงครับ ตัวเดินเป็นตัวเดินไฮดัสครับเป็นแต่ข้อเสียของรุ่นนี้ตัวเดินมันชอบพังครับเพราะตัวเดินเป็นลูกปืนกรงนกนะ ยังไม่ใช่เป็นเฟือง3ก้อนเป็นเฟืองขับ3ก้อน จุดบอดเขาเวลาถ้าเกิดรุ่นนี้นะ เป็นตัวเดินไฮดรารุ่นนี้ถ้าเกิด รถ6ล้อติดหล่มแล้วชอบ เอาตัวเดินเดินผลักเอาเลยนี่ เดินดันเอานี่ พังง่ายครับ ชอบลูด ลูกปืนชอบแตก แล้วก็ที่เปลี่ยนใบใหญ่ใบ70ก็ไม่ใช่ว่าจะเรื่องดีเท่าไหร่ถ้าใช้เป็นตัวเดินแบบนี้ นานๆไปก็มีปัญหา รุ่นนี้ตัวเดินรุ่นนี้ต้องใช้แบบถนอมถนอมหน่อยครับ มันจะไม่เหมือนพวกตัวเดินพวก140นะถ้าเป็นตัวเดิน140เป็นเฟือง3ก้อนรุ่นนั้นทน ไฮดรอลิกน่าจะใช้ไม่ได้นะ แล้วเอามือเกี่ยวขึ้น นี่ไฟฟ้าก็อยู่ครบนะครับ ออโต้ก็เร่งตัดปกติ เราวิ่งตามตูดเข้าไปดูครับ โอ้เสียงลั่น ตรงนี้ดินหายากครับ จะได้ย้ายบ่อบ่อยหน่อย ดินที่ไหนก็มีราคาครับ ต้องซื้อดินขุดเอา แต่ก่อนแถวบ้านผมนี่ไม่ได้ซื้อดินครับ มีแต่ขอกันทั้งนั้น เดี๋ยวมาถึงแล้วครับ เมื่อกี้โอ้ฝุ่นเยอะจัดครับ ต้อง สต็อปไปกลางคัน หางก็ไม่ค่อยดีแล้วครับ แต่เสียงเครื่องยังนิ่มอยู่ สีนี่ก็เดิมๆเลยนะครับ ยังไม่เคยทำสีนะ แต่รถว่าผมไปตั้งลงปรับลดลงอีกนิดนึงเนี่ยจะแจ่มเลย ตัวเดินก็ยังบิดตัวสบายนะ หางรถนี่กระบอกยกมีปัญหาครับ ไปแล้ว เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายตอนตักดินกันต่อ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ